หมูมันแพงก็ไม่ต้องแย่งกันกิน มีอย่างอื่นให้กิน อีกมากมาย อะไรมันแพงก็ไม่ต้องแย่งให้วุ่นวาย แล้วมาบ่นเสียดาย แล้วจะไปซื้อกันทำไม กินปลากินเป็ด กินเห็ดกินไก่กินอะไรก็ได้ ที่มันไม่แพง กินมาม่ากินปลากระป๋อง มันก็อิ่มท้องเหมือนกัน อยากกินหมูกระทะ อดไว้ก่อนนะ เปลี่ยนเป็นไก่กระทะ แทน หรือจะเป็นปลากระทะ ก็ได้คิดดัดแปลงสูตรใหม่ ก็เข้าท่าดี หมูมันแพงอย่าไปกินแกงหมา กฎหมายมีไว้อยู่นะคุ้มครองหมาอยู่นะ อดทนไว้ก่อนรอให้ถูกเบอร์ก่อนนะจ๊ะ ค่อยกินกันนะไอหมูกระทะทองแดง ประหยัดกันไว้หน่อย นะจ๊ะ ลุงตู่แกอยู่นาน